เฮ้ย เฮ้ย เบื่อฟาร์มตกปลาเก่าจังเลยแฮะ แบบมันตกก็ช้าแล้วก็ได้ของไม่ค่อยดีด้วย สู้ตกตามแม่น้ำไม่ได้ เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำฟาร์มตกปลาที่ดีกว่าเดิมเรื่องง่ายๆก็คือเป็นฟาร์มตกปลาที่สามารถตกสมบัติได้นั่นเอง หลังจากที่มันโดน nerf ไปในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เนาะ ซึ่งอันนี้นะผมได้ไป cover ฟาร์มมาแล้ว แล้วมันใช้งานได้จริงๆด้วย มา ซึ่งผมจะเล็งไว้ว่าจะทำฟาร์มตกปลาตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราขุดกันเลยฮะ กว้าง 5 1 2 3 4 5 ยาว 7 1 2 3 4 5 6 7อ่ะฮะ แล้วก็นี่เลยฮะ ขุดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ลึก 5 บล็อกฮะ แล้วก็ลึก 5 บล็อกเนาะ โอเค เราขุดได้ประมาณนี้แล้วเนาะ แป๊บหนึ่งขอท็อตหน่อย ผมต้องการท็อตมาแปะด้านล่างตรงนี้ ไม่งั้นคือ monster เกิด อ่ะฮะ เราได้แบบนี้มาแล้วเนาะ ขอโยนของทิ้งก่อน เอาหินมา โอเค หินมีประโยชน์กว่า โอเค ตรงนี้ก็เอาขนแกะ แล้วก็เอา sculk ไม่ใช่ดิ เอาขนแกะ แล้วก็เอาไอ้ piston มาฮะ piston อ่ะฮะ เราจะวางไว้ตรงไหนดี วางแบบนี้ นี้ แล้วก็แบบนี้อ่ะฮะ ตรงนี้จะเป็น sculk sensor เราเนาะ sculk sensor อยู่ตรงนี้ redstone ตรงนี้หน่อย อ่ะฮะ เอานี้มา ขึ้นต่อขึ้นไปฮะ ต่อขึ้นไปจนถึงพื้นดินแบบแนวระดับแบบนี้ อ่ะฮะ โอเค ตรงนี้ขุดออก วาง redstone เหมือนเดิม วางถูกจริงๆ วางถูกแล้ว วาง redstone อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็น redstone comparator ฮะ วางแบบนี้ comparator หันหน้าไปทางนี้ โยกให้สุด แล้วก็ต่อแบบนี้ อ่ะฮะ โอเค แล้วเราก็ต่อบล็อกขึ้นไปเลยฮะ ชึบ เอาขึ้นมา แบบนี้ นี้ redstone อ่ะฮะ ทีนี้ระบบ redstone เราก็เสร็จแล้วฮะ ส่วน redstone เราก็เสร็จแล้วอะตอนนี้ เราก็กลบตรงนี้เลยฮะ
ขนมปังฉีกแล้วไม่มีคนกินก็กินเลยเนี่ย
อันนี้ขุดออก แล้วถ้าจะปิดก็เติมเป็นกระจกแทน อ่ะ แล้วตรงนี้ก็วางขนแกะฮะ วางขนแกะกั้นไม่ให้มันมีเสียงอะไรเข้าไปนอกจากเสียงตกปลาของเราเนาะ โอเค แล้วก็ไงต่อก็วางขนแกะแบบนี้ อ่ะฮะ แล้วก็นี่ขุดออก อ่าฮะ ตรงนี้จะเป็น soul sand ฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น trapdoor อ่ะถ้าเกิด trapdoor เปิดอย่างนี้แปลว่าใช้งานได้เพราะว่า มันสัญญาณส่งมาถึงตรงนี้ก็จะวางเป็น item frame ฮะ อ่ะแล้วก็ใส่ของอะไรก็ได้ใน item frame จากนั้นตรงนี้ก็อุดไปเลยฮะไม่ให้เสียงเข้า อ่ะให้มันมีแค่เข้าแค่ตรงนี้ตรงอื่นเสียงเข้าไม่ได้เนาะแต่มีแค่ soul sand ที่เดียวที่เสียงเข้าได้ นี่ อ่ะ แล้วก็ไงต่อฮะแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปฮะอ่ะฮะตรงนี้1 2 1ปึ๊บแบบนี้แบบนี้ แบบนี้อ่ะฮะแล้วก็ปูพื้นเลยฮะอันนี้จะเป็นบ่อตกปลาของเราแล้วนั่นเอง
ที่ทุกคนทำแบบนี้ได้นะ เราไม่รู้ว่าน้ำตรงนี้มันจะลึกหรือตื้นแค่ไหน แต่นี่คือสาเหตุนี่คือวิธีการของคุณพ่อ แล้วเท่าที่ดูแล้วเนี่ยหนึ่งคือคุณพ่อต้องว่ายน้ำเป็น ใครบ้านน้ำมันต้อง
จึ๊บ จึ๊บ
สองคือน่าจะนอนไม่ง่วง
โอเค ได้มาประมาณนี้แล้วเนาะแล้วเราลงไปด้านล่างก่อน ไม่ต้องลงตรงนี้มันเป็นตรงนี้เราต้องวางน้ำแล้วก็วางกล่องเลยฮะพวก item จะเก็บตรงนี้แต่ตรงๆคือถ้าเกิดเราไม่ต้องการเก็บ item เยอะขนาดนั้นคือเวลาตกปลา item มันการันตีเข้านี้เข้ากระเป๋าเราอยู่แล้ว แต่วางไว้เผื่อว่าเผื่อเราตกปลาเผื่อแล้ว item มันล้นเนาะถ้าเกิด item มันล้นเราจะเสียของฟรีๆซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นก็วางน้ำเทน้ำตรงนี้เลยฮะเทน้ำให้เต็มเลย โอเคทุกคนไอฉากนี้แม่งผมแม่งวางผิดอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปแล้วกันว่าผมแก้ยังไง โอเค ตรงนี้มันรั่วแฮะตรงนี้ท่านตรงนี้ต้องอุดอันนี้ผมวางลืมวาง แล้วตรงนี้ก็ขุดเลยฮะ พร้อมตรงนี้วางน้ำด้วยนะ ด้านล่างตรงนี้วางน้ำด้วยเนาะให้มันเป็นน้ำเต็ม อ่ะถ้าเป็นน้ำเต็มงี้โซซอยจะไอ soul sand จะพาเราขึ้นมาได้ตรงนี้เราก็วางน้ำจนเต็มเลยฮะจึ๊บ โอ๊ย what เผลอวางน้ำในใบไม้แป๊บนึง ผมเผลอวางน้ำในใบไม้อ่ะ อ๋อไม่มีแฮะจึ๊บ โอเคเหมือนเราน่าจะเติมน้ำเสร็จแล้วฮะขั้นตอนต่อไปจะซับซ้อนนิดนึงละไม่นิดอะมันค่อนข้างซับซ้อนเลย <laughs> ก็คือเราจะต่อกระจกมา แบบนี้ แบบนี้อ่ะฮะต่อมาแบบนี้ก่อนฮะแล้วก็ผมจะขุดตรงนี้ตรงนี้อ่ะ โอเคแล้วผมจะวางเป็น ผมจะวางเป็นเชนกับไอ้นี่ ไม่ใช่วาง chain อย่างนี้ วาง chain แนวนอนฮะ วางเป็นโซ่แนวนอน อ่ะ โอเคฮะ แล้วก็ผมก็จะเอาเรือมา ฟึบ ซึ่งเรือเราต้องหล่นตรงนี้พอดี อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้แป๊บหนึ่ง วางใหม่ วางแบบ นี้ โอ้ย แล้วเราก็ขี่เรือฮะ เดี๋ยว แต่ก่อนอื่นตรงกลางตรงนี้ต้องมีเสา ต้องมีเสาแบบนี้ อ่ะ ต้องมีประมาณอย่างนี้ฮะ แล้วเราก็ขับเรือให้ไปชนเสาตรงนั้น ลงที่ นั่นแหละ ลงอย่างนี้ แล้วก็ไปชนเสา อ่ะฮะ พอเรือชนเสาอย่างนี้เสร็จ อันนี้ก็เสร็จอันนึงแล้ว เสามันห่างไปแฮะ รู้สึกว่าเสามันห่างไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ เสาต้อง ลองทดสอบหน่อย ต้องว่า มันต้องห่างตรงนี้ 1 2 เสาต้องอยู่ตรงนี้ พูดผิด เสาต้องอยู่ตรงนี้ฮะ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็ อ่ะฮะ โอเค แล้วเราก็จะวางเรือฮะ เงียบ ไม่ใช่ อันนี้ต้องวางเรือกลางๆ กลางๆหน่อย แบบตรงนี้ แล้วก็ชึบ ขุดอันนี้ออกเลยฮะ อ่ะ แล้วเรือจะหล่นมาแบบนี้ ขี่เรือ แล้วก็ขับเรือจนชนเสาฮะ อ่ะ โอเค โอเค แล้วไงต่อ แล้วเราก็ต้องต่อขึ้นไปใหม่ จึ๊บ จึ๊บ ตรงนี้ต่อมาแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นี้ ขุดนี้ออก ขุดเสานี้ออก แล้วก็เอาเรืออีกลำมาฮะ วางเรือ แล้วก็ลากเรือมาตรงนี้ พอชนเสร็จปุ๊บ ขุดไอ้ cobblestone นี้ออก ขุดออกเลยฮะ โอเค แล้วก็จะได้เรือมาแบบนี้ ถามว่าทำไมเราต้องวางเรือในแบบนี้ ก็เพราะว่าเบ็ดตกปลามันจะได้ค้างที่เรือเนาะ แล้วทำให้เราตกปลาได้ เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะ work หรือเปล่า ปะโถก็นั่งแบบ ก็นั่งตกอยู่ตั้งนาน ปรากฏว่าผมทำผิดฮะ คือรูปแบบฟาร์มมันต้องยื่นมาแบบนี้ ต้องยื่นมาแบบนี้ให้น้ำไหล แล้ว copper แล้วลงกล่องอย่างนี้ ถึงมันจะใช้งานได้ ก็ไม่รู้ทำไมถึงอย่างนี้มันใช้งานได้ แต่คือพอผมทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้คือสิ่งที่ผมตกได้ Nautilus ธนู แล้วก็ enchant คือเอาง่ายๆคือแบบผมอาจจะทำผิดไปหลายช่วงหนึ่งอ๋อใช่ แล้วตรงนี้ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นรางรถไฟแล้วนะ ถ้าเกิดมันเป็น trapdoor มันจะเปิดอันนี้ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่งั้นก็ตามมาสำหรับคลิปนี้ว่าเท่านี้เนาะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยผู้ชมนะ คลิป เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้า ถ้าคลิปหน้าเป็นอันนั้นอย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ